วิธีการใส่ริบบอนของเครื่องพิมพ์ GODEX นะครับ ยกฝาของเครื่องพิมพ์ ยกชุดแกนเครื่องพิมพ์ขึ้น นำริบบอนติดกับแกนเปล่าครับ จากนั้นนำแกนของริบบอนเข้ามาใส่นะครับ ทั้งสองด้านเลย หลังจากนั้นนำริบบอนเข้ามาติดตั้งนะครับ แล้วก็อ้อมขึ้นมาด้านบนนะครับของเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วทำการหมุนตัวริบบอนให้ตึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการใส่ริบบอนของเครื่องพิมพ์ GODEX นะครับ